มาเด้อพี่น้องกินข้าวนำกันครับผม ต้มปลาบูต้มปลาบูไง เจียว ตำแตงครับผม อันนี้มันย่างเป็ดครับ เป็ดย่างย่างเป็ด
มา
<laughs> สวัสดีครับสวัสดี เจอกับช่องเจหนึ่งเจ็ดเจ็ดอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้ อยู่ทงไฮ่ทงนาคือเก่าล่ะครับมื้อนี้ บรรยากาศอยู่เถียงไฮ่เถียงนาครับ มื้อนี้บ่ค่อยมีแดดเด้ครับมื้อนี้เพียงฝนสิตกนี่แหละ นี่ครับบรรยากาศ บรรยากาศอยู่เถียงนาครับผม อืม ต้นสักคือเก่าของนี่แหละครับบรรยากาศป่าไผ่ หลายคักป่าไผ่พี่น้อง สุดเลย นี่ครับบรรยากาศ ป่าไผ่ยามหน่อไม้ก็หลายน้ำหน่อไม้ ไปมักหน่อไม้เนี่ยโอ้กินจน มักเป็นยังแล้วครับ นี่ครับบรรยากาศอยู่เถียงไฮ่เถียงนาครับผมมื้อนี้ บรรยากาศดีครับ ต้นไม้ก็หลายร่มรื่น ต้นบักม่วง แล้วมีเป็นต้นไม้ได้ยังไง ต้นคูน ร่มรื่นดีครับผมพี่น้องเอ้ย บรรยากาศบรรยากาศ มื้อนี้มีเมนู ต้มส้มปลาบูครับติดม่อง วัดนี่แหละครับปลาบูติดม่อง ตกใหญ่เลยมื้อนี้สิมาต้มส้มครับ ต้มส้มปลาบูใส่บักขามน้อย นี่ครับบรรยากาศอยู่ครัวบ้านๆ เถียงไฮ่เถียงนาครับผม โอ้เทียนพรรษานี่คือคือเดี๋ยว <laughs> สามเดือนมันได้นี่เห็นว่า บรรยากาศครับผมอยู่ครัว
อยู่ไว้เห็นจังซี่ละ
ดีดีบรรยากาศจังสิ มันบ้านห้องสิละ
มันปู
อ๋อจานอาให้ดิ อืม นี่ครับปลาบู ปลาบูต้มเรียบร้อย ใส่มะขามหน่อย โอ้ยเสียบยังนะเสียบบักเรียนพร้อมบ่ อืม
เล่นเพื่อ
เรียนมะเขือเครือ ยอดครับผม มันตัวใหญ่เติบเลยเนี่ยเห็นรูปมันรูปมันทรงหน่อยซื้อได้เนี่ยครับ ตัวนี้เนาะต้มอิ่ม บรรยากาศครับผม โอ้หม้อเดือดดีแท้บ่ หม้อกำลังเดือดเลยพี่น้องเลย
เคย
หอมไปอีตูเลยว่ะ ขาวโบ๊ะอืม บรรยากาศบรรยากาศ เดือดบุบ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  หอมเดือดเสียบเลย
ใส่ก็เฮ็ด ใส่อัน เตาเจ็ดเตาเจ็ดเตาบ่ผม
บรรยากาศพี่น้อง มีวิวให้ชมพร้อมเด้ครับพี่น้อง
เตาถ่านเตานั่นเนาะเด้
อืม มองไปนี่เป็นห่านเฟืองเลยนี่ บรรยากาศดี คุณมีหน้าต่างส่องธรรมชาติพร้อม อืม ไม่สั่งไผก็ออกไปเรื่อยเนาะ
อืม
อืมไม่สั่งไผ
เป็นล้านมันเลย
อืมบรรยากาศหน้าต่าง ธรรมชาติอืม คักเป็นยังล่ะพี่น้อง
โอ้โบราณ
อืม โอ้บรรยากาศดี แซ่บเหมือนกันครับผมต้มปลาบู ใส่บักขามน้อย ตำบักแตงครับผมตำบักแตง ตำแตงเพราะเป็นเจียว อืม นี่ครับครัวบ้านนา คลาสสิก มีแมวดื้อพร้อมสองตัว อืม
มีดก็ใส่มีดไม่ใช่
นี่เด้มิด แตงครับผม เครื่องครบบ่เหรอ
หก
อืม ไปไล่สม ไปลงไปมันเสียบโอ้ยเห็ดหูหน่อยครับ
โอ้โจก
<laughs>
โจกโจกมันบ่ได้
อืม เสียหลายแล้วมันเสียบ มันได้แม่ต้มบ่
อืมนี่ต้ม
ปลาแดกมันบ้านเขาได้ต้มเองนี่ครับ
ปลาแดกต้ม
อืม
แม่ไว้กินปลาแดกดิบบ่ได้กินปลาแดกสุก
อืม บรรยากาศอยู่ถึงหน้าครับผมมื้อนี้ บรรยากาศ
ตำแตงตำแตง
เอา จาน เอาซ่อน ตำแตงมาซิมเลยบ่
บ่
เอาเลยนะ
พอดีเลย
อืม
จะมันก็ใส่น้ำปลาใส่จักหน่อย
อืม ใส่หน่อย อ่ะเรียบร้อย ต้องสดด้วยตำแตงครับพี่น้อง
จานกันใส่น้ำปลาใส่จักหน่อยก็แล้วมันก็
อืม นี่ตำแตงคู่กับนี่
ปรุงไหมเนาะปรุงไหม น้ำจะบกบ่ได้เนาะ
จะบกมันเหรอ
โอ้รีบก็
บนป่าเปื่อยหรอบ่
เปื่อยบ่แห้งแล้วเดือดขนาดนั้นน่ะ
อืม
น้ำบก
เออพี่น้องเอ้ยตำแตงเนาะ นี่ บึมบึมบึม เด้อผมต้มปลาบูไง
โอ้ ยบักขาม
ว้าตัวหอมมะขามเด้อป่ะ
ขามขาม
คักคักคัก
ไป
เด้อพี่น้องกินข้าวน้ำกันครับผม ต้มปลาบูต้มปลาบูไง เจียว ตำแตงครับผม อันนี้มันย่างเป็ดครับ เป็ดย่างย่างเป็ด
แล้วอืม
<laughs> ขี้ดื้อดีเลยสองตัวนี้นะ <laughs> ไล่บ่อยากไปเลยเนี่ย ดื้อบ่ดื้อไล่บ่หนีเลยเนี่ยโอ้คือกัดเนาะ
โอ้โห
หันไปเออ มามาพี่น้องมา กินเขากินเขา อืม อืมครับ
เอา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 กินเลย
ตำแตงต้มปลาบูครับผมนี่ก็ย่างเป็ด อ๋อส่วนพอ สดด้วยตำแตงต้องสดนะเนี่ย อืม นั่นแหละเขา จับเจียวส่วน
อืมไอ้ละ
อืม อืม
มา
เมื่อกินดนเนี้ยบ่มีเลยตลาดขายบ่มีเลยปลาบูเนาะ
โอ้ สมบดี
อืม โอ้สมดีใช่ไหม
ต้มกบ
อืมยังต้มกบเลยต้มกบหน่อย โอ้คักคักพี่น้องเนี่ย มาครับผม
โอ้ไอ
อืมโหดีป่ะ ข้าวเหนียวเตรียมติ๊บพี่น้อง มัดอยู่บนนี้ไล่บนนี้ ข้าวเหนียว
ทั้งหมาทั้งแมว
มัดอยู่เนาะอืม เมียผม
หมาทั้งแมว
อืม อืมกินได้ไหมให้เอาคุณเนาะ ต้มน้ำเหรอ โอ้สดน้ำลองคอดีละ
เดี๋ยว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 เนื้อเนื้อมัน
อืม มันกินเพื่ออัน
ของแท้มันอยู่เอาพวกเขามันบ่กิน
เออแซ่บแซ่บ
เอากินกัน
ไว้กินโดนเดียวรสชาตินึง ต้มปลาบูใหญ่ครับผม กันมันมีตัวหนึ่งมันจะบ่มีตัวสองอยู่บ่ตัวหนึ่งตัวสอง
โอ้มันหลาย
คู่มัน แม่นบ่
อืมตั้งคุณแห้งหลายต้องกิน
อืมอืม
เจ้าปะโบ
ปลาบูหลายก็คักเป็นหยังแล้ว ผู้ลางคนบ่กินนะ
กินตัวน้อยแห้งมาก
อ๋อ อ๋ออืม
อืมเราต้มมัน
เนื้อมันนี่ดีไหม ไปถามซื้อบ่มีเด้อปลาบูนี่รู้ว่าแพงครับ
ปลาน้องมันบ่แซ่บคือปลาอยู่ห้วยเฮา
อืม
นี่ปลามอง มันตัวน้อย
โอ้แซ่บเลยน้อง
มันจะปลาห้วยเฮามัน ตัวขาวน้ำพัน
อยู่น้ำน้ำพร้อมเนาะ
อืมตัวน้อย
แซ่บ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  เขาอยู่หน้าครับ โอ้ลองคอดี มันสมพอดีนะสมคำ เออสมบูใส่ปากคามครับ โอ้เฮี้ยงกันดีใช่ปะ แม่กับลูก บรรยากาศครับผมชมบรรยากาศไปพร้อม บรรยากาศกินแล้วก็เบิ่งบรรยากาศไปพร้อม อากาศอยู่ให้อยู่นะครับผม บรรยากาศในชมพร้อม คุณนะ ต้นสักต้นนี้ก็งามใช่ปะใหญ่เหรอ
ฝนจะตก ขึ้นขึ้น
มันครึ้มฝนสิตกนั่น ฝนสิตกแล้ว โอ้บรรยากาศดีลมรื่น ตกรถ ตกใส่ต้นไม้ต้นไรนะ โอ้แซ่บแซ่บแซ่บ
เลย
อืม โอ้แซ่บพี่น้องครับ ของปลา เขาบรรยากาศดี ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ